คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในช่วงแรกเนี่ยที่เราเพิ่งจีบกันใหม่ๆเนี่ยทำไมเราถึงรับที่เขาเป็นได้ทุกอย่างเลยแม้ว่าสิ่งนี้มันจะไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะมีแฟนแบบเนี้ยแต่ทำไมเราถึงรับได้ทำความเข้าใจกับมันได้แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปคบกันเป็นแฟนไปสักพักหนึ่งเมื่อความรักมันมากขึ้นทำไมสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนเนี้ยเรากลับรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ work ว่ะมันไม่ถูกใจเราว่ะมันไม่โอเคว่ะมันเป็นเพราะอะไรคุณเคยสงสัยไหมผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคนเราเนี่ยพอคบกันไปสักพักหนึ่งรักกันมากขึ้นความคาดหวังเนี่ยมันก็สูงตามขึ้นไปครับแต่ในช่วงแรกที่เราจีบกันเราไม่ได้มีความคาดหวังอะไรแบบนั้นครับเพราะมันกำลังอยู่ในช่วงของการหลงและการหลงนั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็ดูดีไปหมดอะไรอะไรมันก็รับได้ไปหมดแต่เมื่อวันหนึ่งที่เราเป็นแฟนกันเรารักกันแน่นอนครับว่ามันก็ต้องมาพร้อมกับความต้องการที่หลากหลายมากขึ้นคุณจะคิดครับว่าเฮ้ยเธอต้องเข้าใจฉันสิเธอต้องทำให้ฉันมีความสุขสิเธอเป็นแฟนฉันฉันรักเธอเธอรักฉันเธอต้องให้ความสำคัญกับฉันเป็นอันดับหนึ่งสิเพราะฉันเป็นแฟนเธอสิ่งพวกนี้ครับมันเข้ามาครับในตอนที่คุณกับเขารักกันเพราะความคาดหวังเนี่ยครับมันมาพร้อมกับความรู้สึกที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรบางสิ่งแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีลูกเนี้ยคุณก็จะรู้สึกว่าคุณจะต้องคาดหวังให้เขาเป็นคนดีฉลาดเก่งและสิ่งนี้มันมีผลกับความสัมพันธ์ยังไงทำไมมันถึงทำลายความสัมพันธ์ได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเวลาที่คุณคาดหวังให้ใครสักคนเป็นในอย่างที่คุณหวังและพอมันไม่ได้มันก็ทุกข์ถูกไหมพอมันมีความขัดใจกันเกิดขึ้นความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นแน่นอนว่ามันก็ต้องมีเถียงกันมีทะเลาะกันพอมันเกิดขึ้นบ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปในทางขาลงเพราะมันมีความคาดหวังมากเกินไปคำพูดที่เป็นคำพูดคลาสสิกเลยนะที่มันฟังเหมือนดูดีอ่ะคือทำแบบนี้สิมันดีกับเธอนะทำแบบนู้นสิมันดีกับเธอนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันดีกับเขาในมุมมองของคุณแต่ในมุมมองของเขาเขาไม่รู้สึกว่ามันดีกับเขาเพราะฉะนั้นเราจะไปคาดหวังให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทำไงล่ะเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เมื่อเราคาดหวังกับอีกฝ่ายมากเกินไปมีทางเดียวเลยครับคือลดความคาดหวังครับแต่แน่นอนครับว่าคำพูดแบบนี้อยู่ๆจะบอกให้ลดแล้วมันจะลดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแต่ผมอยากให้คุณเข้าใจแบบนี้ครับว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เลยคืออะไรรู้ป่ะคือการที่เราต้องการจะเปลี่ยนใครสักคนให้เป็นในแบบที่เราต้องการคุณจะไม่มีทางเปลี่ยนใครให้เขาเป็นในแบบที่คุณต้องการได้เลยเพราะคนเรามีความคิดเป็นของตัวเองมีชีวิตเป็นของตัวเองเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของเขาในแบบที่เขาต้องการถึงแม้ว่าสิ่งนั้นมันจะไม่ถูกใจเราก็ตามแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำในสิ่งที่เขาต้องการเพราะฉะนั้นอย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่นให้เหนื่อยเลยครับสิ่งที่มันสามารถเปลี่ยนได้ง่ายกว่าคือมุมมองของเราครับ คุณลองนึกดูครับว่าอะไรที่มันทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องคาดหวังในตัวเขาขนาดนี้ จริงๆมันก็มีหลายปัจจัยนะ มันอาจจะเป็นแบบการที่คุณถูกเลี้ยงดูมา คุณถูกตามใจมาแบบไหน หรือคุณมีแฟนคนก่อนๆมา แฟนคนก่อนๆเขาดูแลคุณดีกว่านี้ ในมุมมุมนี้ หรือคุณอาจจะเห็นในสื่อโซเชียล ในหนังในละครว่าเฮ้ยความรักที่ดีหน้าตามันควรเป็นแบบนี้ และคุณก็เอาความรู้สึกที่คุณรู้สึกว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยเอาไปยัดใส่กับคนของคุณ มันจะ work ได้ไงล่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณพบเจอเห็นมา มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวเขา เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังให้เหนื่อยเลยครับ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ สิ่งที่คุณเป็น แล้วมันก็ไม่ถูกใจใครอีกหลาย ๆ คน ในเมื่อตัวเราเนี่ยยังไม่สามารถทำให้คนถูกใจเราได้ทุกคนเลย เราจะไปคาดหวังอะไรกับคนอื่น ที่เขาต้องมาทำทุกอย่างเพื่อให้ถูกใจเรา เพราะฉะนั้นครับอย่าให้ความคาดหวังมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณครับ และถ้าหากใครกำลังเจอสถานการณ์แบบนี้ และรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กดดันอึดอัด แชร์คลิปนี้ไปให้เขาเห็นครับ หรือแท็กให้เขามาดู ผมเชื่อครับว่ามันสามารถช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยครับ ผม Chong Charis ครับ